สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆและผู้ติดตามทุกท่านนะครับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปแนวทางนะครับของลาวพัฒนานะครับประจำงวดวันจันทร์ที่ 11 นะครับธันวาคมนะครับ2566นะครับส่วนงวดที่ผ่านมานะครับของงวดประจำวันที่ 8 นะครับ ธันวาคมนะครับ2566นะครับก็มาเข้าวิ่งเข้ารูดอยู่ที่เด่น 4 วิ่ง 4 รูด 4 นะครับ ก็มาเข้าเจาะนะครับอยู่ที่ 4554 นะครับผลก็คือ 4 6 8 กับ 54 นะครับ 4 ก็มาเข้าวิ่งเข้ารูดและเจาะอยู่ที่ 54 นะครับ ส่วนงวดนี้นะครับแอดก็จะให้เลขเด่นนะครับ เด่นอยู่ที่ 2 กับ 9 นะครับ เด่น 2 รอง 9 จับคู่นะครับ 20 23 24 26แอดก็จะกลับหัวนะครับ6กับ9ตัวเดียวกันนะครับ90 93 94 95แล้วก็จะมีตัวกันอยู่ที่34นะครับ ส่วนเลข3ตัวนะครับ 0 2 9 2 2 9 3 2 9แล้วก็4 2 9นะครับ เป็นเพียงแนวทางนะครับท่านผู้ชมแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับแอดก็ขออวยพรให้พี่ๆน้องๆนะครับ FC ทุกท่านนะครับโชคดีนะครับเฮงๆปังๆนะครับกับแนวทางลาวพัฒนานะครับประจำงวดวันจันทร์ที่ 11 ธันวาคม 2566 นะครับแอดก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับแอดด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปวันนี้สวัสดีครับ